คนท้องอายุครรภ์ครบกำหนดแล้ว แล้วถ้าคุณหมอมีการตรวจปากมดลูกแล้วพบว่าปากมดลูกเปิด 1-2 เซนแล้วทำไมคุณหมอไม่ให้แอดมิดทำไมคุณหมอไม่ให้นอนห้องคลอด สาเหตุที่คุณแม่ปากมดลูกเปิดแค่ 1-2 เซนแล้วคุณหมอให้กลับบ้านไม่ให้นอนโรงพยาบาลเพราะปากมดลูกของคุณแม่เนี่ยค่ะยังหนาอยู่ยังไม่ได้บางนะคะ แล้วคุณแม่ก็ยังไม่ได้เจ็บท้องหรือว่ามดลูกหดรัดตัวเนี่ยค่ะถี่ขึ้นแรงขึ้น ก็คือพูดง่ายๆโอกาสที่ปากมดลูกจะเปิดเพิ่มจาก 1-2 เซนเนี่ยเป็น 3 เซน 4 เซนเนี่ยค่ะยังอีกนานอยู่ยังไม่สามารถกำหนดเวลาได้ คุณหมอก็เลยให้กลับไปสังเกตอาการที่บ้านก่อน ยังไม่ให้นอนโรงพยาบาล แล้วคุณแม่บางคนถามว่าปากมดลูกเปิด 1-2 เซนแล้วอีกนานไหมกว่าจะปากมดลูกเปิด 4-5 เซนหรืออีกนานไหมกว่าที่จะคลอด อันนี้บอกไม่ได้นะคะ แล้วแต่คุณแม่ว่ามีอาการมดลูกปั้นแข็งถี่ขึ้นมากน้อยแค่ไหนปากมดลูกเริ่มเปิดมูกเลือดออกเยอะแค่ไหนนะคะ ถ้ายัง 1-2 เซนอยู่แล้วอาการทั่วๆไปเหมือนอาการเจ็บเตือนทั่วไปนะคะอันนี้บางคน 1-2 เซนเป็นสัปดาห์เลยก็มีนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะ 1-2 วันมีการเจ็บถี่ขึ้นแรงขึ้นปากมดลูกเปิดก็กลับมาคลอดก็มี แต่บางคนนะคะ 1-2 เซนเนี่ยเป็นสัปดาห์ก็มีกลับมาฝากท้องคุณหมอมาตรวจปากมดลูกให้อีกทีก็ยังเปิดแค่ 1-2 เซนอยู่ก็มี ซึ่งการที่คุณแม่ปากมดลูกเปิด 1-2 เซนเนี่ยจะพบส่วนใหญ่นะคะในคุณแม่ที่เคยผ่านการคลอดมา ก็คือพูดง่ายๆ ถ้าเราผ่านการคลอดท้อง2ท้อง3ไปแล้วเนี่ยปากมดลูกของเราเนี่ยค่ะเวลาปิดอ่ะมันจะปิดไม่สนิท นะคะ มันอาจจะเหลืออ้าไว้นิดหน่อย1-2 เซนนี่คืออาจจะเป็นธรรมชาติของคุณแม่ท้องหลังนะคะ ที่ปากมดลูกเปิดไม่หมด แล้วคุณหมอจะรู้ได้ยังไงว่าจะต้องให้แอดมิดว่าจะต้องเปิด 3-4 เซนก็คือคุณหมอก็จะให้มากลับมาตรวจภายในนะคะ ตามนัดทุก 1 สัปดาห์ หรือถ้าคุณแม่มีการเจ็บครรภ์จริงนะคะอาจจะ 1-2 เซนวันนี้ แต่พอกลับที่บ้านนะคะท้องปั้นถี่ขึ้นแรงขึ้นมูกเลือดออกมากขึ้นนะคะ คืนนี้ก็อาจจะเปิด 2-3 เซนก็ได้ อันนี้แหละค่ะคุณหมอถึงให้นอนโรงพยาบาล เพราะถ้าคุณแม่นะคะ คุณหมอให้นอนโรงพยาบาล ตั้งแต่เปิด 1-2 เซนเจ็บไม่ได้คันถี่เลยเนี่ยนะคะคุณแม่ไปนอนห้องคลอดเนี่ยคุณแม่อาจจะไม่ได้พักผ่อนนะคะ คนแม่ที่รอคลอดอาจจะส่งเสียงดังอาจจะเจ็บนะคะทำให้คุณแม่ไม่นอนหลับพักผ่อนเต็มที่ เพราะฉะนั้นคุณหมอให้คุณแม่ไปนอนพักสังเกตอาการที่บ้านจะดีกว่า เพราะระหว่างเปิด 2 เซนไปจนถึง 10 เซนคลอดเนี่ยค่ะมีระยะเวลานะคะสำหรับการเดินทางมาโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ